สวัสดีครับ มีข่าวหนังมาบอก วันนี้ผมมีข่าวหนึ่งน่าสนใจมาก นะจาก Collider นะครับ รายงานเว็บไซต์นี้ รายงานข่าวดี นะ ซึ่งก็น่าจะใกล้เคียงความจริงมากที่สุดนะครับ ข่าวว่าไง เจสัน สเตแธม นะครับซูเปอร์สตาร์ action star ของเรา นะผมชอบมากเจสันนะ action star ดุดัน นะสไตล์คล้ายๆเจ็ตลี ดุดันเหมือนกัน นะแอคชั่นเนี่ยคือคนมันเรารู้เลยว่าคนเนี้ยแอคชั่นเป็น นะครับ ไม่ว่าจะตีลังกากระโดดผาดโผน มันเหมือนสมจริงสมจัง อ้าวแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับแอคชั่นเฉยๆมันจะมีอะไรน่าตื่นเต้นหรอ น่าตื่นเต้นสิพี่น้อง ตอนนี้หนังเจมส์บอนด์ กำลังหานักแสดง บางคนเฮ้ย อย่าบอกนะเจสัน สเตแธม จะไปเป็นนักแสดง จะไปเป็นเจมส์บอนด์ ใช่ครับ ใช่ในที่นี้หมายถึงเขาอยากเป็น เจมส์บอนด์เขาอยากแสดงเจมส์บอนด์ อยากมีส่วนร่วม กับโปรเจกต์เจมส์บอนด์ หลังจากแดเนียลเครกเขาบอกว่าเฮ้ยมีคนก็หลายคนหลายคนก็จะมองว่า เอ้า เขาแอคชั่นเก่งนี่นะเหมือนกับแดเนียลเครกเลย ถ้าเขาแอคชั่นเก่งๆอย่างเงี้ย เป็นเจมส์บอนด์ได้สบาย แต่มาดเขามันได้แล้ว เขาใส่สูทใส่นอนมันก็ได้อยู่นะ ขนาดแดเนียลเครกก็ยังดุดัน นะครับใช่ไหมครับ ผมว่าจะได้เป็นเจมส์บอนด์อีกรูปแบบหนึ่ง นะ เป็นแบบสายลุย แล้วก็ออกปฏิบัติการ ไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อยทำตามคำสั่งเท่าไหร่ เป็นสไตล์ ขบถ สายลับแบบขบถ นะครับ ซึ่งแดเนียลเครกก็เคยทำ ซึ่งประสบความสำเร็จมาแล้วใช่ไหมครับ Spectre นะ ที่แดเนียลเครก นอกคำสั่ง แล้วก็มันนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเอา เจสัน สเตแธมมา เป็นเจมส์บอนด์ก็น่าสนใจ นะไม่แน่สเตแธมเขาให้สัมภาษณ์กับวาไรตี้นะครับเขาบอกว่าเขาเคยส่งข้อความถึงบาวล่า ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างนะครับ บ็อกโครี ผู้อำนวยการสร้างของโปรเจกต์เจมส์บอนด์ทุกภาค แล้วก็ไมเคิลจีวิลสัน เขาปรากฏว่า ส่งข้อความแล้วไม่ตอบกลับ เขาไม่ตอบกลับ นะครับ ก็เลยอ่ะ ถ้าไม่ตอบกลับก็ ไม่เป็นไร เขาแค่ อยากมีส่วนร่วมเป็นเจมส์บอนด์ก็ได้ แต่อยากมีส่วนร่วมด้วย เขาอาจจะไปเป็น อะไรอะ เอ็มก็ได้ ให้เขามีส่วนร่วมอะไรก็ได้นะครับ ผมว่าน่าสนใจ ข่าวนี้ นะถ้าเป็น M ก็จะเป็น M สายแบบโหดอะนะไม่หน่อมแนมเหมือนกับ ที่ผ่านมานะครับ เรามาลองดูว่ามันจะเป็นยังไง เขาจะตอบรับไหม ต้องดูนะครับ วันนี้ข่าวสั้น